โลกต้องทึ่งแน่นอนในการบริการของคนไทยแบบนี้นะครับ โอ้ฝรั่งมาต้องยกมือไหว้ตามเลย สุดยอดมากนะครับ แบบนี้มีที่ไทยเท่านั้นนะครับป๊าด นอบน้อมถ่อมตนแห้งนะครับพี่ๆ โอ้มีความสุขนะครับฟ้อนขึ้นมากันใหญ่เลย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ป๊าด คงจะอิ่มหนำสำราญจริงๆนะครับติดใจนะครับ เบิ่งครับ
One, two, 1, 2, 3, let's go.
ครับโอ้ฝรั่งน้อยนะครับติดใจในการยกมือไหว้นะครับ ติดใจยกมือไหว้นะครับใครออกมาก็ไหว้นะครับสุดยอดนะ โอ้ยนอบน้อมถ่อมตนนะครับฝรั่งติดใจนะครับ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับเรือสมายริเวอร์ไซด์นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต นักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคยนะครับ เดือน สิ้นเดือนนะครับพี่ๆใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ เมษายนนะครับต่อไปก็จะเป็นพฤษภาคมแล้วนะครับนักท่องเที่ยวจะมาเยอะขนาดไหนนะครับ ต่างชาติจะยังคงชื่นชอบเรือดินเนอร์ไทยเหมือนเดิมบ่นะครับ คนไทยจะบริการดีเหมือนเดิมบ่นะครับแล้วก็ไปลุ้นนำกันนะครับพี่ๆเรือลำนี้ก็เป็นยอดฮิตมากๆนะครับก็มีพี่ๆ FC นะครับ ก็ชอบนะครับมีพี่ๆ FC เรือดินเนอร์หลายคนก็ชอบนะครับเวลานักท่องเที่ยวลงเรือนะครับเพิ่นอยากรู้ว่า นักท่องเที่ยวมีความสุขบ่นะครับในแต่ละค่ำคืนช่วงนี้เยอะไหมนะครับก็บอกบ่าวกิแหล่งมาอัปเดตให้ได้รับชมนำกันนะครับ ก็รอลุ้นนำกันนะครับที่นะครับอินเดียนะครับ มาถึงครับ มาดูนี่เลยนะครับ พี่ เสียงร้องโอ้สนั่นนะครับ บางคนก็มาชมเหมือนกันนะครับ มาชมตัวจริง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
นะครับ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน
เต็มอยู่นี่นะครับ
ขณะนี้เรากำลังนำเรือเข้าเทียบท่าที่ท่าเรือไอคอนสยาม
มองเลยนะครับ เป็นอะไรที่สวยมากนะครับ เมืองนักท่องเที่ยว
Ladies and gentlemen, we are now bringing the boat to Icon Siam Pier.
女士们、先生们，现在将把游船停靠暹罗天地码头。
เป็นสิ่งที่ยอดฮิตมากๆนะครับสำหรับชาวต่างชาติ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย
โอ้เรือสมายริเวอร์ไซด์นะครับ พี่ๆประกอบไพ่แบบสวยมากสวยงามจริงๆ
และระมัดระวัง ขณะขึ้นเรือ
นะครับ
Please check your belongings and baggage, and be careful when boarding the boat.
请你们
หลายคนนะครับมาชมนะครับพาลูก
检查好携带物品，并在
มาชมนะครับ
上游船时必须小心。
เวลาเรือเขาเที่ยวขาแบบนี้ สวยมาก
บริษัทพัทรสมายจำกัด ขอขอบคุณทุกท่าน
งดงามจริงๆ
ที่ให้ความไว้วางใจในการบริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับโอกาสในการบริการทุกท่านอีกครั้งในโอกาสถัดไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
คนเต็มเรือนะครับ
Patra Smile Company Limited would like to thank you all for your trust in our service
พี่ๆเอ้ย นะครับ วันนี้เต็ม มากๆกำลังจะปล่อยเปิด
and sincerely hope that we will have the chance to serve you again in the next opportunity.
ประตูเรือออกมานะครับ และนี่นะครับ เจ้า หน้าที่ก็กำลังพูด
Thank you and good luck.
十分感谢各位游客
อวยพรให้นักท่องเที่ยวนะครับ
选择信任我们的服务，
นะครับที่นี่คนมารอดู
期待下次再有机会为你们服务。
โอ้ เต็มที่นี่เลยนะครับ มารอดูมารอชมเวลานักท่องเที่ยวขึ้นเรือ
祝你们旅途愉快。
สุดยอดนะครับ มีเปิดหลังคาตรงนี้ด้วยนะครับ
I wanna freak you as soon as I can be. I wanna know you leaving with your friends after this, or you coming with me?
นี่ครับ
You don't think I can keep up?
เอาบันไดมารอไว้แบบนี้เลย
We can go fast or slow, either way, it's the best. But you wanna freak you.
Thank you ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะป๊าป๊า
เพลงเพราะมากนะครับพี่ๆ แค่เพลงแบบส่งลูกค้าก็อลังการนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าผมชอบนะครับ เรือสมายริเวอร์ไซด์ก็คือนะครับ เวลานะครับ พนักงานลงนะครับ พนักงานมีเท่าไหร่ก็มาส่งลูกค้าหมด
One, two, three, ขอบคุณค่ะ
เต็มอยู่แล้วครับพี่ๆ โอ้มีพระด้วย น่าจะไม่ใช่พระไทยนะครับ ถ้าพระไทยคงไม่มาเที่ยวกลางคืนดึกแบบนี้ ครับโอ้พนักงานเต็มเรือก็ออกมาต้อนรับมาส่งลูกค้าแบบนี้ ป๊าดแต่ถือธงนำเที่ยวมาแบบนี้เลย คนไทยสั่งบริการดีเสียเหลือเกินนะครับพนักงานไทยทำกันแบบนี้เลย นะครับ โอ้ โลกต้องทึ่งแน่นอนในการบริการของคนไทยแบบนี้ นะครับ โอ้ฝรั่งมาต้องยกมือไหว้ตามเลย สุดยอดมากนะครับ แบบนี้มีที่ไทยเท่านั้นนะครับป๊าด นอบน้อมถ่อมตนแห้งนะครับพี่ๆฝรั่งถึงกับยกมือตามเลย โอ้โห เพลงก็เพราะมากๆนะครับ โอ้มีความสุขนะครับฟ้อนขึ้นมากันใหญ่เลย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ป๊าด คงจะอิ่มหนำสำราญจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีความสุขจริงคงฟ้อนไม่ได้แบบนี้นะครับ ทุ่มเทเต็มที่จริงๆนะครับความให้ความช่วยเหลือ เห็นเด็กเพิ่นก็จะจูงแขนออกมานะครับ โอ้ย เห็นแล้วก็ซาบซึ้งจริงๆนะครับพี่ๆฝรั่งก้มหัวให้เลยนะครับออกมา ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับตรงนั้นนะครับ มาจากเวียดนามนะครับ พี่ๆทั้งนี้ โอ้ ครับขอถ่ายรูปก่อนนะครับก่อนกลับไป ถ่ายรูปไปอวดญาติอวดหยังก่อนนะครับ มาจากประเทศใดเนาะนะครับพี่ๆโอ้ป้ายใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ คนไทยไม่เคยหวงห้ามนะครับ ใครมาก็ถ่ายรูปได้ตามสบายนะครับประเทศไทยนะครับ แบงคอก พัทยานะครับอ๋อน่าจะเพิ่นไปทริปเที่ยว กรุงเทพกับพัทยานะครับแต่บ่รู้ว่ามาจาก ทีมงานประเทศใดนะครับ ถ่ายรูปยกใหญ่เลย สุดยอดนะครับ แบงคอกพัทยา
I wanna freak you as soon as I can be.
นะครับ
I wanna know, you leave it with your
ตรงนี้ขอถ่ายรูปก่อนกลับไป
I can keep up. Tell me, what does that mean?
เรือสมายริเวอร์ไซด์มีความสุขมากๆนะครับนักท่องเที่ยว พนักงาน2 คนเลยนะครับ พิธีกรสองคนเลยนะครับ คอยส่งลูกค้าแบบอย่างอลังการ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆ ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
แบบนี้นะครับ รับรองใครมาก็ติดใจนะครับ เบิ่งครับ
One, two, one, two, three, let's go.
ครับ โอ้ ฝรั่งน้อยนะครับ ติดใจในการยกมือไหว้นะครับ เพิ่นคงแปลกใจนะครับ มาเมืองไทยแล้ว คนไทยยกมือไหว้กันแบบนี้นะครับ ฝรั่งน้อยติดใจนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายมาม่าค่ะ
โอ้ ตรงนี้นะครับ
再见 谢谢你ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ติดใจยกมือไหว้นะครับ ใครออกมาก็ไหว้นะครับ สุดยอด โอ้ย นอบน้อมถ่อมตนนะครับ ฝรั่งติดใจนะครับ โอ้ สุดยอดนะครับพี่ๆ ใครๆ ก็ชอบนะครับ ประเพณีและวัฒนธรรมไทย ขนบธรรมเนียมไทยนะครับ เป็นอะไรที่นอบน้อมถ่อมตนนะครับ ออกมาแล้วติดใจเลยนะครับ ใครมาก็รับรองติดใจแน่นอนแบบนี้ เห็นบ่ โอ้ ยอดจริงๆ
DJ Ken James Remix.
ถ้างั้นนะครับ พี่ๆ แทบไม่อยากกลับ ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับ บ่าวกิแหล่งก็พาพี่ๆ อัปเดตให้รับชมส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ